ว่ากันว่าช้างป่าเป็นสัตว์ที่มีความทรงจำดีมาก เมื่อช้างเดินทางไปที่ใดแล้ว เกิดความทรงจำที่ดี เช่นการได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีอาหารอันอุดมสมบูรณ์ ช้างก็จะจดจำเส้นทางนั้นได้ตลอดไป ปัญหาช้างป่าทำลายพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านจึงเกิดขึ้น จนเป็นปัญหาระดับประเทศที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ไม่นิ่งนอนใจ และกำลังแก้ปัญหา ซึ่งผมมีโอกาสเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ ที่ประสบปัญหาช้างป่า เพื่อเรียนรู้กระบวนการการจัดการปัญหา และผมได้ถ่ายรูประหว่างการเดินทาง เพื่อเรียนรู้ในครั้งนี้ เพื่อตามรอยความทรงจำของช้างป่า จนเกิดเป็นความทรงจำดีๆ ร่วมกันระหว่าง คน ช้าง ป่า วันที่ผมเดินทางไปในชุมชนแห่งนี้ สวนยางของชาวบ้านเพิ่งถูกช้างป่าบุกทำลาย
เหตุเกิดนี่คือเมื่อคืนอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับกี่ต้นได้ครับพี่ตรงนี้
เมื่อคืนครับ ตั้งแต่นี้ครับพวกยูคาแต่ก่อนเป็นต้นยางครับทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นยูคาแทนครับผม
ความรู้สึกมันเป็นยังไงพี่
น้อยใจครับผมแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับช้างเพราะเราก็เป็นคนตัวเล็กด้วยครับจะไปสู้เขาก็ไม่ได้ครับ
ครับ
ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้น มีทั้งความเสียหายของพืชผลทางการเกษตร และบางพื้นที่รุนแรงถึงขั้นบาดเจ็บหรือการเสียชีวิตของชาวบ้าน โดยปัญหานี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไม่นิ่งนอนใจ และได้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง
เมื่อก่อนเราคิดว่าช้างเนี่ยออกมาข้างนอกเนี่ยเราก็แค่ผลักดันแล้วมันก็อยู่ หลังจากเราทำเมื่อปี 40 ตั้งแต่เป็นต้นมาเรารู้ว่าเขาไปอยู่พักเดียวแล้วเขาก็ออก เราก็ตั้งสมมติฐานว่ามันออกมาเพื่ออะไรกันแน่
ทันทีที่ประธานชุมชนได้รับการแจ้งเหตุ ปฏิบัติการตามหาช้างป่าตัวนี้ก็เกิดขึ้น เพื่อผลักดันช้างป่าให้ออกนอกพื้นที่ ก่อนที่จะไปทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านคนอื่น
วันนี้เรา ได้รับแจ้งมีช้างออกทำลายพืชผลการเกษตรของชาวบ้าน คืนนี้เราจะต้องมีการเฝ้าระวังและก็ผลักดันเพื่อป้องกันช้างเข้ามาอีกนะครับเนี่ยต้นไม้ที่ล้มเนี่ยคือร่องรอยช้างที่เขาจะตีเพื่อที่เขาจะเป็นที่นอนพักอาศัยเขาโล่งๆแต่ก่อนเป็นป่าทึบหมดเวลาเขาจะนอนเขาจะตีเบิร์มตีออกให้กว้างๆแล้วก็นอนโล่งๆก็คือร่องรอยเขาถูทั้งหมดเลยเขาจะสีๆคันๆก็จะถูไปเรื่อย
ครับ ท่านรองครับวันนี้เรามีโอกาสจะได้เจอช้างไหมครับ
เป็นไปได้สูงเลยครับ
เป็นไปได้สูงเหรอครับ
ข้างหน้าที่แหล่งที่เขาพักอาศัยประจำ
โอเค
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเป็นหลักฐานหน่อยนะครับ
ปัจจุบันมันมีในเรื่องของผลกระทบที่ช้างออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตรงเนี้ยการจัดการภายนอกก็จะมีอยู่2มิติหลักๆก็คือเรื่องของการป้องกันและเฝ้าระวังเราก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดป้องกันเฝ้าระวังช้างป่าที่กระจายอยู่รอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์รวมไปถึงเครือข่ายอาสาสมัครชุมชนที่เข้ามาสนับสนุนภารกิจในการช่วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานป้องกันเฝ้าระวังช้างป่า
เราอาสาสมัครแกะรอยช้างป่าอย่างชำนาญ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการนอนของช้างป่า ร่องรอยบนต้นไม้ที่ช้างป่าเดินผ่าน ซึ่งถ้าไม่ได้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ก็คงจะไม่สามารถสังเกตได้ขนาดนี้ แต่แม้ว่าจะเห็นร่องรอยขนาดนี้แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตามหาช้างป่าตัวนี้เลย
เมื่อก่อนเราไม่มีการเรียนเรื่องเฝ้าระวังหรือแก้ไขปัญหาช้างมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราทำมาจนถึงปัจจุบันแต่ว่าช้างก็มีการเรียนรู้ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเทคนิคใหม่ๆวิธีใหม่ๆเราใช้เทคโนโลยีก็คือเป็นกล้องแจ้งเตือนเป็น real time 24 ชั่วโมงและช้างออกมานอกพื้นที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ชุมชนเนี่ยกล้องแจ้งเตือนเนี่ยหนึ่งจะแจ้งเข้าไปที่เครือข่ายอาสาในหมู่บ้านที่ช้างออกกับ2เจ้าหน้าที่เป็นคนแจ้งแต่ปัจจุบันส่วนมากเขาจะใช้ระบบไลน์ของหมู่บ้านแล้ว
การตามหาช้างป่าล่วงเลยจนถึงตอนกลางคืน ความร่วมมือของคนในชุมชน อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานทำให้ภารกิจนี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ช้างข้ามซอยช้างแล้วเจอช้างแล้วช้างอยู่ในป่ายางป่ายูคาเลย
เตรียมกล้องเลย
ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
เจอแล้วครับทุกคน ตอนนี้ช้างกำลังออกมาจากหมู่บ้านนะครับ
และในที่สุดช้างป่าตัวนั้นก็ปรากฏตัวต่อหน้าผมและอาสาสมัครทุกคน
ลองครับ อย่างนี้ถือว่าภารกิจเราสำเร็จไหมครับ
สำเร็จครับ
วันนี้ภารกิจของเราสำเร็จนะครับโอเคครับ
สำเร็จครับ
ขอตีมือสักหนึ่งทีครับ
ถือว่า ครับ
ความเงียบที่เงียบพอๆกับความมืดผมแทบลืมหายใจเมื่อช้างป่าตัวนั้นเดินผ่านหน้าผมไปเพื่อมุ่งหน้าเข้าป่าอย่างสงบ เหลือเพียงภาพของเหล่าอาสาสมัครที่กำลังจะแยกย้ายกลับบ้านพวกเขาอาจจะเป็นเพียงชาวบ้านที่อาศัยในชุมชนแห่งนี้แต่สำหรับผมทุกคนคือฮีโร่เพราะพวกเขาคือคนที่เคยประสบภัยจากช้างป่าแต่ไม่ย่อท้อกับปัญหากลับลุกขึ้นมาร่วมแก้ไขปัญหาเพื่อทุกคนในชุมชน